สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูวิวนะคะ มาในหัวข้อการสร้างโจทย์ปัญหาการลบที่มีตัวตั้งไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ ซึ่งเราเคยได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูสิคะ ว่าขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาการลบที่มีตัวตั้งไม่เกิน ยี่สิบ นั้นมีกี่ขั้นตอนกันค่ะ มาดูขั้นที่หนึ่งเลยนะคะเด็กๆเป็นการวิเคราะห์โจทย์นะคะ ว่าอะไรเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วอะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองค่ะ ขั้นที่สองก็คือการวางแผนนะคะ ขั้นที่สามเป็นการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็หาคำตอบนะคะ พอได้คำตอบแล้วมาดูขั้นที่สี่เป็นการตรวจสอบคำตอบนะคะต่อมาเด็กๆเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เรามาดูหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก่อนนะคะ เปิดไปเลยนะคะเด็กๆ โจทย์เขาบอกว่านะคะ ให้แสดงวิธีแก้โจทย์ปัญหาที่กำหนดพร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะเด็กๆ พี่ซื้อขนมมา สิบหก ชิ้น แบ่งให้น้อง สี่ ชิ้น พี่เหลือขนมกี่ชิ้น พี่ซื้อขนมมา สิบหก ชิ้น แบ่งให้น้อง สี่ ชิ้น พี่เหลือขนมกี่ชิ้น มาดูขั้นที่หนึ่งเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรคะ พี่ซื้อขนมมา สิบหก ชิ้น แบ่งให้น้อง สี่ ชิ้น ต่อมามาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คือ พี่เหลือขนมกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ ก็จะได้แผนภาพมาเป็น พี่ซื้อขนมมา สิบหก ชิ้นนะคะแบ่งให้น้อง สี่ ชิ้น สิ่งที่เราจะหาก็คือ พี่เหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ มาดูขั้นต่อมาเป็นการแก้ปัญหานะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ สิบหกลบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำ พี่ซื้อขนมมา สิบหก ชิ้นค่ะ แบ่งให้น้อง หก สี่ชิ้น เอามาลบกันนะคะเด็กๆ พี่เหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ มาดูหลักหน่วยของเรา ก็คือเอา หกลบสี่ มีค่าเป็น สอง นั่นเองค่ะ ต่อมามาดูหลักสิบนะคะ หนึ่งลบศูนย์ เหลือ หนึ่ง ค่ะ เราก็ได้คำตอบมาแล้วนะคะ คำตอบของเราก็คือ พี่เหลือขนม สิบสอง ชิ้นนะคะ มาดูการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ สิบสอง น้อยกว่า สิบหก ดังนั้นจะได้ว่านะคะ สิบสอง จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ ต่อมาเด็กๆมาดูในหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ คุณครูจะอธิบายในข้อที่สามนะคะ ส่วนข้อสองเด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ ข้อสามนะคะ ถามว่าน้ำหวานมีนมเปรี้ยว สิบเจ็ด ขวด แอนมีนมเปรี้ยว สิบสอง ขวด น้ำหวานมีนมเปรี้ยวมากกว่าแอนกี่ขวด น้ำหวานมีนมเปรี้ยว สิบเจ็ด ขวด แอนมีนมเปรี้ยว สิบสอง ขวด น้ำหวานมีนมเปรี้ยวมากกว่าแอนกี่ขวดค่ะ มาดูขั้นที่หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ น้ำหวานมีนมเปรี้ยว สิบเจ็ด ขวด แอนมีนมเปรี้ยว สิบสอง ขวดนั่นเองค่ะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะเด็กๆ น้ำหวานมีนมเปรี้ยวมากกว่าแอนกี่ขวด การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาค่ะ แผนภาพที่ได้ก็คือ น้ำหวานมีนมเปรี้ยว สิบเจ็ด ขวดค่ะ ต่อมา แอนมีนมเปรี้ยว สิบสอง ขวด จะได้แผนภาพดังนี้นะคะ และสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า น้ำหวานมีนมเปรี้ยวมากกว่าแอนกี่ขวดนะ มาแก้ปัญหากันเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราจะได้ว่า สิบเจ็ดลบสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูวิธีทำบรรทัดแรกของเรา จะได้ว่า น้ำหวานมีนมเปรี้ยว สิบเจ็ด ขวด แอนมีนมเปรี้ยว สิบสอง ขวดนะคะ เราจะเอามาลบกันนะคะ เด็กๆ จะได้คำตอบเท่าไหร่นะ และบรรทัดสุดท้ายนะคะ จะได้ว่า น้ำหวานมีนมเปรี้ยวมากกว่าแอน เท่าไหร่นะคะ มาดูค่ะ หลักการหลักหน่วยลบหลักหน่วย เอาเจ็ดลบสอง เจ็ดลบสองเหลือเท่าไหร่นะ เจ็ดลบสองเหลือ ห้า นั่นเองค่ะ ต่อมาดูหลักสิบนะคะเด็กๆ หนึ่งลบหนึ่ง เหลือ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ฉะนั้นคำตอบของเรานะคะ น้ำหวานมีนมเปรี้ยวมากกว่าแอน ห้า ขวดนั่นเองค่ะ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ห้า น้อยกว่า สิบเจ็ด ดังนั้นจะได้ว่า ห้า จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดที่เหลือนะคะ คุณครูจะลองให้เด็กๆลองไปทำเองนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด กับหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ